เข้าพรรคเพื่อไทยแต่เช้านะฮะแล้วก็มีการเปิดเผยว่าโผครม.เนี่ยค่อนข้างจะนิ่งแล้ว
ใช่
โดยเฉพาะ รัฐมนตรีกลาโหม
อา
รัฐมนตรีกลาโหมจะเป็นโควต้าของใครนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาคุณเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าพรรคเพื่อไทยเพื่อปฏิบัติภารกิจนะครับทันทีที่มาถึงก็มีกลุ่มสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรเข้าให้กำลังใจนายเศรษฐาขอให้แก้ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรให้กับชาวไร่อ้อยนะครับนายกเศรษฐาเนี่ยเปิดเผยว่าวันนี้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะเข้ามารับรายชื่อคณะรัฐมนตรีไปตรวจสอบก่อนนำขึ้นทูลเกล้าเท่ากับว่าถ้าท่านเลขาธิการนายกเนี่ยมารับแบบนี้
ค่ะ
รายชื่อก็น่าจะนิ่งแล้ว รายชื่อก็น่าจะนิ่งแล้วนะครับคุณเศรษฐาบอกแบบนี้นะฮะส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยฮะโอ้โหที่มีกระแสข่าวว่า จะเป็นชื่อของใครกันแน่นะครับจริงเป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทยแต่เพื่อไทยเนี่ยจะเลือกคนในหรือจะเลือกคนนอกในการคุมกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นคุณมีชื่อออกมาหลายชื่อ
ใช่
มีชื่อออกมาหลายชื่อจนกระทั่งไปตกที่บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์อดีตรองผบ.ทบ.อดีตเลขาธิการสมช.ปรากฏว่ามี เราจะเรียกว่าอะไรดีแฟนคลับของเพื่อไทยซึ่งตอนนี้เขาสถาปนาว่าเป็นอึ่งไข่
อึ่งไข่ใช่
ปรากฏว่าเขาบอกว่า กลัวจะผิดหวัง
อืม
นะกลัวจะผิดหวังรายชื่อออกมาเนี่ยนะครับก็ คุณเศรษฐาบอกขอให้ดูผลงานแล้วกันเพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องพูดคุยและมีภาวะผู้นำในการต่อรองและประสานเรื่องความมั่นคงแต่ถามว่าจะเป็นชื่อของบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์จริงหรือไม่ฟังเสียงคุณเศรษฐานะฮะ
อ๋อผมว่าอันนี้ต้องพิสูจน์ด้วยผลงานนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีเองก็ต้องพูดคุยนะครับแล้วก็ต้อง มี เพราะผู้นำในการที่จะคุยนะครับผมเชื่อว่าใครก็ตามทีที่ทาง พรรคร่วมรัฐบาลคัดเลือกกันมาแล้วเนี่ย ก็คงทำงานเต็มที่ให้กับพี่น้องประชาชนประเทศชาตินะครับก็ต้องยอมรับนะครับก็มีคนสมหวังก็ต้องมีคนผิดหวังเป็นธรรมดา นะฮะแต่ว่าเราเองเราก็พยายามเต็มที่ที่จะให้ทุกคน happy นะครับก็ยังมีตำแหน่งที่ปรึกษามีตำแหน่งเลขาอยู่อีกหลายตำแหน่งนะครับ
อืม
ส่วนที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลฮะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะฮะฝากความหวังรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ให้ปฏิรูปกองทัพเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินย้ำว่าตนเองไม่ชอบคำว่าปฏิรูปเท่าไหร่นักแต่จะขอพัฒนาร่วมกันไปใช้คำนี้ดูถ้าจะเหมาะสมกว่านะครับแล้วก็พูดคุยกับผู้นำเหล่าทัพทั้งหมดซึ่งทุกอย่างอยู่ในแผนในการเจรจานะครับ นอกจากนี้นะนายกรัฐมนตรียังแสดงความยินดีกับคุณวิวกุลวุฒิวิทิตสารนะฮะคนนี้คว้าแชมป์โลกแบดมินตันชายไทยในศึกแบดมินตันชิงแชมป์โลกได้สำเร็จนะฮะโอ้สุดยอดเลยนะคนนี้นะฮะ
ค่ะใช่คนไทยคนเดียว
โดยคุณเศรษฐาบอกว่าผมขอชื่นชมนะเพราะส่วนตัวเนี่ยผมก็สนใจเรื่องกีฬานะครับอยากให้วงการกีฬาไทยเนี่ยพัฒนาไปสู่ระดับโลกซึ่งนายกเศรษฐาก็ได้ทวีตข้อความยินดีกับคุณวิวไปเมื่อช่วงเช้าเช่นเดียวกันนะครับ
น่าชื่นชมครับก็เพราะว่าอย่างที่ผม พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนทราบผมเองผมก็สนใจเรื่องกีฬานะครับ แล้วก็อยากให้วงการกีฬาไทยพัฒนาไปถึงระดับโลกได้นะครับ ทุกวันนี้เราก็มีนักกอล์ฟเราก็มีนัก เทควันโดใช่ไหมครับเรามีนักแบดมินตันนะครับก็คง รู้สึกปลายๆอาทิตย์นี้ก็คงจะมีการพูดคุยกันกับพวกสมาคมกีฬาทั้งหลายนะครับวันนี้ก็คงมีการเชิญมาพูดคุยกัน
ส่วนภารกิจของนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาเนี่ยนะฮะช่วงบ่ายเวลาบ่าย 3นะครับจะหารือกับผู้บริหารจาก 7 สายการบิน แล้วก็เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับเพื่อดูภาวะเร่งด่วนไตรมาส 4 กระตุ้นให้ภาคเอกชนเตรียมตัวการรับมือนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะต้นเดือนตุลาคม ซึ่งจะตรงกับวันชาติจีนจะมีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเดินทางเข้ามาเยอะนะครับคุณเศรษฐาก็เน้นเนาะเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่การไปประชุมสหประชาชาติหรือว่า UN ในช่วงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีบอกว่าขอศึกษาข้อมูลก่อนเพราะยังเป็นมือใหม่เวที UN จะเป็นเวทีที่ไปพบปะกับผู้นำทั่วโลกจะขอพ่วงการหารือเจรจาเรื่องธุรกิจการค้าไปด้วยนะครับแต่ว่าตามมารยาทต้องไปเยือนประเทศในอาเซียนก่อนนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะทีนี้เรื่องโผครม.
ครับ อ่าฮะ
ที่จั่วหัวเอาไว้ว่าเริ่มนิ่ง
ครับ
นิดหนึ่งหรือว่าคุณเศรษฐาหนึ่งมาดูกันหน่อยไหมเพราะว่าเขาเอาจริงเขาเคาะกันแบบ
ครับ
เขาเคาะกันทั้งวันทั้งคืนจริงนะ
วันต่อวันแหละฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาดูหน่อยที่บอกว่าเริ่มนิ่งแล้วเนี่ยเพราะว่ารายชื่อตรงนี้เนี่ยเตรียมจะส่งให้กับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีตรวจสอบคุณสมบัตินะคะและเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการนำชื่อทูลเกล้าต่อไปด้วยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแบ่งมาไล่เลียงแบ่งเป็นตามพรรคละกันค่ะคุณผู้ชมดูจะได้ไม่งงตามโควต้าพรรคเนี่ยนะคะดูที่เพื่อไทยกันก่อนเลยค่ะพรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนคุณเศรษฐานั่งนายกควบรัฐมนตรีคลังนะคะ
ครับ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับ
นายปานปรี พหิทธานุกรรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
อ๋อของต่างประเทศก็นิ่งแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณหมอชลน่านค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง
ครับ
นายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยคลัง
อือฮึ
ส่วนอันนี้ที่โอ้โหหลายคนก็จับตารอดูกลาโหมมาคุณ
ครับ ตกลงกลับมาเป็นของใครฮะ
สุทินคลังแสงคือก่อนหน้าคุณสุทินก็เคยแบบหยอดมุกไว้ใช่ไหมนามสกุลคลังแสงต้องอยู่กลาโหมแล้วหลังจากนั้นก็มีชื่อไปอยู่ศึกษาเพราะเป็นครู
เหรอฮะ ครับ อือฮะ ครับ อือฮะ ใช่ฮะ
แล้วนี่ล่าสุดเห็นกลับมานี่คือมาอยู่ที่กลาโหมนะคะ
เหรอฮะอ้าวแล้วชื่อทหารซึ่งเป็นคนนอกทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะโอ้ถูกปัดตกไปหมดเหรอฮะ
ค่ะแล้วนายประเสริฐจันทรรวงทองก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES นะคะนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา
คนนี้ได้ทำงานแล้วนะ
ใช่ค่ะลงพื้นที่
ไปกับคุณเศรษฐาลงภูเก็ตพังงา
ใช่ค่ะนายเกรียง กันตินันรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ครับ อือฮึ
นายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยเกษตรนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
ครับ
นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศแล้วก็นายพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ
นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะอันนี้คือของทางเพื่อไทย
ครับดูภูมิใจไทยกันบ้างฮะแน่นอนโควต้าของหัวหน้าพรรคก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะก็เป็นรองนายกควบกับรัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะอันนี้ก็โผนิ่งนะครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบฮะเป็นรัฐมนตรีศึกษาครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะฮะก็เปลี่ยนกระทรวงมาเป็นรัฐมนตรีแรงงานแล้วนะฮะนางสาวสุภมาศอิสระภักดีนะฮะเป็นรัฐมนตรีอุดมศึกษานะฮะนายชาดาไทยเศรษฐ์นะครับเป็นช่วยมหาดไทยนะครับเป็นมท2นายทรงศักดิ์ทองศรีก็เป็นช่วยมหาดไทยเหมือนกันนะฮะนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษานะครับแล้วก็รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เนี่ยเป็นของนายนภินทรศรีสันพางนะครับ
ค่ะ ค่ะส่วนพลังประชารัฐนะคะพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ โอ้โหตำแหน่งรัฐมนตรีเกษตรนี่ก็
ก็มีประเด็นเหมือนกัน
มีประเด็นเหมือนกันนะฮะ
ค่ะนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนายไผ่ลิกรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์แล้วก็ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ
ครับ
นางพิชชารัตน์เลาหพงษ์ชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์
ครับ
ส่วนชาติไทยพัฒนาค่ะก็นายวราวุฒิศิลปะอาชานะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ส่วนพรรคประชาชาติเนี่ยก็คือพลตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมฮะเมื่อเช้านี้หมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ออกมาพูดถึงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมนะครับที่มีกระแสข่าวว่าคุณสุทินคลังแสงเนี่ยขึ้นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนั้นนะฮะหมอชลน่านมองว่าตอนนี้ยังไม่สิ้นสุดนะยังไม่ถึงจุดสุดท้ายของคำตอบยังไม่ได้ตอนนี้หมอชลน่านบอกแบบนี้
ค่ะ
ว่าจะเป็นพลเรือนหรือว่าเป็นคนมียศแต่ในการทำงานยุคใหม่กลไกการบริหารราชการแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดก็สามารถบริหารราชการแผ่นดินในฐานะผู้บริหารกระทรวงได้โดยเฉพาะรัฐบาลเพื่อไทยที่สร้างขึ้นมาเพื่อความสมานฉันท์และปรองดองลดความขัดแย้งฝ่ายอำนาจเนี่ยได้หันหน้าเข้าหากันนะครับก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นพลเรือนเป็นทหารหรือจะเป็นตำรวจเพราะก่อนหน้านั้นก็มีชื่อของพลตำรวจเอกพัชรวาทมาเหมือนกันก็จะเข้ามาช่วยกันทำงานร่วมกันได้
ค่ะ ใช่นี่ไม่ใช่แค่พูดถึงเรื่องกลาโหมเท่านั้นนะคะเรื่องรัฐมนตรีเกษตรเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมีเสื้อแดงอีสานที่เขาไม่พอใจว่ารัฐมนตรีเกษตรเนี่ยมาจากพรรคอื่นซึ่งหมอชลน่านก็บอกเหมือนกันว่าเราก็ต้องมีการคุยกัน
เกษตรก็พูดถึง ครับ ครับ เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขาไปดูนโยบายของเพื่อไทยไง
ใช่